สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องประเภทวัสดุนั่นเองค่ะ เป็นห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เอาละค่ะ เด็กๆอยากรู้กันไหมคะ ว่าวัสดุที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนั้น แบ่งออกเป็นประเภทแบบไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นจาน ช้อน ส้อม แจกัน โต๊ะ เก้าอี้ โอ้ย มากมายเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลย ประเภทของวัสดุนะคะ แบ่งออกได้ 3 ประเภทนั่นเอง ซึ่งได้แก่ 1. โลหะ 2. เซรามิก 3. พอลิเมอร์นั่นเองค่ะ โลหะนั้นมีคุณสมบัติก็คือ 1. นำไฟฟ้าได้ และนำความร้อนได้ดี อีกทั้งยังมีความแข็งแรงทนทาน ซึ่งโลหะก็จะทำมาจากวัสดุที่เป็นประเภทโลหะนั่นเอง ได้แก่อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถังน้ำสแตนเลส ตะปู กรรไกรตัดผม หรือช้อนที่เรารับประทานอาหารนั่นเองค่ะ 2. เซรามิก เป็นวัสดุที่ทำมาจากหินหรือดินนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติของเซรามิกนั้น ก็จะได้แก่แข็งแรงแต่เปราะบางนั่นเองค่ะ หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำมันตกลงมา มันก็สามารถแตกได้นั่นเอง ส่วนที่ 2 คือไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นั่นเองค่ะ นั่นแปลว่าเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น โอ่งมังกรบ้านเรา ครกหิน หรือเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนั่นก็คือพอลิเมอร์ค่ะเด็กๆ พอลิเมอร์แบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ 1. แบบธรรมชาติก็จะได้แก่ไม้ ฝ้าย ยางพารา 2. แบบที่สังเคราะห์ขึ้นค่ะ ก็คือยาง พลาสติก เส้นใยที่สังเคราะห์นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะไม้ กล่องกระดาษ ถุงพลาสติก หรือเสื้อผ้าที่เราใส่นั่นเอง เอาละค่ะ สรุปแล้วประเภทของวัสดุนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ โลหะ เซรามิก และพอลิเมอร์นั่นเอง เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้นะคะ